อ่ะ เออ สวยเวอร์ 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 ฉ่ำเวอร์เมื่อกี้ เย้ โดน นี่ นี่ อ๋อ อ๋อ รถฉ่ำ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 ไม่ตายค่ะ ไม่ตายค่ะ ดีๆ เย้ ฉ่ำมาก ฉ่ำอีกแล้วนะคะ หนูหนูหนูมาช่วยละ หนูหนูหนู หลังรับชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และมุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscribe ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตามช่อง SERASEJAI ต่อจากนี้ขอให้รับชมคลิปอย่างสนุกค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ใน Seraphine in ARAM นะคะ ใน อี พี ที่ สิบแปด นั่นเองนะคะ โอ้โห มาถึง อี พี ที่ สิบแปด แล้วเนาะ ใกล้จะ ยี่สิบ อี พี เข้าไปแล้วนะคะ เออ ก็นานอยู่นะ อ่ะ ปังๆนะคะ ตอนนี้ฉันก็แบบ ก็ได้ยากอยู่นะ seraphine กว่าจะได้ โอเค เดี๋ยวต้องใจเย็นๆนะคะ ฉันว่าตอนนี้เราแอบเล่นยากนิดนึงแล้วนะ คือตัวแท้งมันเยอะอะ อาจจะได้ออกหน้ากากเผาด้วยนะคะ ตอนนี้ โอ้ย ตายไหมอะเพื่อนเรา ต้องระวังนะ เฮ้ย แต่จริงๆ บิว บิว เอ่ม กะยิงกระสุนสั่งทอง ฉันก็อยากเล่นนะ ก็เหมือนจะดีนะตานะ แต่มันก็เป็นบิวที่ออกเลทเกมหน่อยอะ อืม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  วาย ตายแล้ว ฉันก็เลยลืมดูหินมันเลย ตัวแทงๆมันเยอะเนาะตาเนี้ย อืม อ่ะเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ ตานี้เรื่อยๆก่อน อ่ะบนโลให้เพื่อนก่อน อืม โอเค แต่คือเรามีเมฟอร์จูนไง เออ ก็เป็นความฉ่ำนะ เผื่อแบบอันติเราฉ่ำก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวมารอดูเนาะ ไฟเวลห้า ไฟเวลห้า ฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะแอบเสียเปรียบเราช่วงต้นเกมนะ เพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเขาแบบไม่ค่อยมีตัวโปกอะ คือเราโปกจัดเวอร์ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวฉันอันติ โอ้ my god มีฟอร์จูนอันติไปแล้วว่ะ ฉันอุตส่าห์ว่าจะตั้งใจรอสักหน่อย ออนมาแล้ว อันตินะออนมาแล้ว โอ้ยทุกคนแบบพุ่งมาเลยอ่ะ เย้ นี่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  โอ้ย ยิงอีตัวนั้นไม่ได้อ่ะ อ่ะ ฉ่ำอยู่ ฉ่ำอยู่ โอ้ my god มังกรมานี่ โดนล็อกไปเลย เบิ้ลชิลด้วยจ้ะ เบิ้ลชิลด้วยจ้ะ อืม ตอนนี้ฉันว่าฉันไม่เล่นบิลกระสุนถังทองดีกว่า ฉันว่าฉันไปแบบเล่นแบบเป็น Full เอ พี เลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ตัวยิงเราค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อ๋อ แรงจังเลยอ่ะ โอ้ มันเล่นเวท โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่เสียป้อมแรกใช่ไหม เราจะไม่เสียป้อมแรกใช่ไหม อืม เดี๋ยวชิ้นต่อไปต่อจาก Horizon Focus เนี่ย เดี๋ยวฉันจะออกเป็น เอ่อ Infinity นะคะ นี่ โดนล็อกไปเลย ได้ตัวแรกแล้วค่ะ คิวแรกเนาะ ตอนนี้ฉันอัพเป็นหนึ่งกับสามนำนะคะ ฉันแบบไม่อัพ ไม่อัพโล่นำนะตอนนี้ เพราะว่าแบบอยากให้มันมี damage ขั้นสุดจริงๆอะ อืม อืม โป๊กไป โป๊กไป อืม กระสุนดาวหางก็ยิงไปนะคะ อืม อืม ได้ปะนะ โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว ยิงอันติอยากจากระยะไกลรอดไหมนะ เมื่อกี้ฉันว่าฉันโดน damage หลักๆจากนี่ไง อีตัวคราเคน อีตัวเนี้ย เออ เออ นี่ จะมามั่นอะไรอ่ะ อ่ะ ฉัน spam heal ให้เพื่อนก่อนแล้วกัน แต่จริงๆนะ คือฉันชอบให้ทีมเราอ่ะ มี เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ ตัวแพะแกะอะไรนะ เออ อยู่ในทีมนะ ฉันรู้สึกแบบมันสะดวกมาก โอ้ my god ฉันว่าเราต้องถอยก่อนละ แบบมันสามารถซื้อของได้เลยอะ แล้ว เอ่อ ใน ARAM เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสะดวกดีนะ ถ้าแบบคุณสามารถซื้อของได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องกลับฐานตาย ใช่มันเลิศโอเค ฉันอยากใช้คอมโบติกับมิฟอร์จูนจังเลยอะ อ่ะ เออ สวยเวอร์ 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 ฉ่ำเวอร์ เมื่อกี้ อ่ะ อืม โรยเพื่อนก่อนละกัน โอเค นี่ ล็อกเลย ล็อกอีไส้อ่อนเลย เออ เอ้ย เมื่อกี้ภูมิใจ อันติสวย จำโล่ให้เพื่อนก่อน อุ้ย ยูมิ น่าจะไม่ทันแล้วนะ อ๋อ รอดเฉย งงมาก โอเค ไม่รอดละ อีดอก มันยิ่งเล่นเวทแรงๆอยู่ โอ้ย จะตายมันอะ แต่นั่นแหละนะคะ ก็แลกมาด้วยความเปราะอะเนาะ ชัยวนาเวท โอ้ยมันมาแล้วฉันตายแล้ว <laughs> ฉันโดนตาย ลืมดูอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขึ้น Infinity Orb นะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้าเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห เราเสียวเทเลตเลยอ่ะ อ่า โดนล็อกไปค่ะ โดนล็อกไปค่ะ ดุเดือดอยู่นะคะ ตอนนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่กอด ดับมันดาราวาดักอยู่ในป่า โอ้ย เดี๋ยวชิ้นต่อมานะคะ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะซื้อเป็นเลไลเนาะ ถ้าแบบมีซีซีให้เพื่อนเนี่ยนะเพิ่มเนี่ยน่าจะดี อืมอืมโอ้โอเพื่อนเราไปแล้ว เย้ โดน นี่ นี่ อ๋อ อ๋อรถฉับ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 ไม่ตายค่ะ ไม่ตายค่ะ เออ มันเลิศนะโล seraphine อะ อีดอกไงใช้วาน่าแฟดมา skill หนึ่งขีด คือมันแรงนะคะ ใช้วาน่าเวทอะ แต่ก็นั่นแหละมันเปาะ ตอนนี้เราก็ทำหน้าที่กันบ้านไปก่อนเนาะ เรามีหนูนะจ๊ะ คือหนู late game อะฉันเชื่อในหนู late game มันโหดอะ ตัวอะไรก็ยิงได้หมดอะ ขอแค่ชิบหาย โอ๊ย นี่ไงยิงมาแล้วเนี่ย เย้ อีจริง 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 เออ นี่นี่นี่โลช่ำโลช่ำเอาแล้วไม่ตายสักตัวนะคะ ฝั่งนั้นตายไปแล้วนะคะ สามตัวนะคะ เอ๊ะ แฟดหนีมันพ่นไฟก่อน อีบาร์บีคอนมันพ่นแรงนะคะ ฉันรอสแปมโล่ให้เพื่อนดีกว่า มาสแปมโล่ยิงป้อม ถึงเวลาเอาป้อมคืนละ นี่ทีมเราจริงๆก็ครบนะ seraphine ยูเมะช่วยๆกันฮิวเนาะ นี่มี redemption ด้วยค่ะทุกคน นี่นะ นี่นะ โอ้แต่ mana จะหมดแล้ววะทุกคน ฉัน mana อีกสามโอเคได้ละ อุ้ย มาละ อ่ะ โล่ช่ำไปก่อน ฮิวช่ำไปก่อนตอนเนี้ย อุ้ย มาแล้วอ้ายตายค่ะ ตายค่ะ เออ เขาจับทางกันได้แล้วนะคะ เมื่อกี้หล่อนก็โยนเกิน เอาดีๆ เย้ ช่ำมาก ช่ำอีกแล้วนะคะ หนูหนูหนูมาช่วยละ หนูหนูหนู แล้วช่ำ อ่ะ ช่ำอีกแล้วนะคะ เพราะตอนนี้มันเกม เกมเร็วเหรอ ภายในสิบนาที โอเค แต่ก็เลิศแล้วละ ถือว่าจบเลยก็ดีนะคะ อ่ะ อ่านจบแล้วนะคะใน Seraphine in ARAM ใน อี พี ที่สิบแปด เนาะ เอิ่ม จริงๆ คืออันนี้ก็แอบเข้ากลางเกมแล้วเนาะ ไม่ได้แอบหรอก น่าจะเข้ากลางเกมจนแบบเกือบจะไป late game แล้วนะหนูเรามันได้ยิงอ่ะ แล้วมันยิงฉ่ำมันก็ไปได้ทุกตัวเลย แล้วแบบ ก็ตามนั้นแหละเนาะ เราก็แบบ มีตัว combo อย่าง Seraphine แล้วก็มีฟอร์จูนอีกก็แบบเออเลิศเลิศอยู่นะคะ ก็เลยชนะมาได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย